สวัสดีค่ะ คลินิกศัลยกรรมตกแต่ง โรงพยาบาล Phaholpolpayuhasena ยินดีให้บริการค่ะ การทำศัลยกรรมตกแต่งนะคะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ โดยการแก้ไขข้อบกพร่อง ซึ่งเป็นผลมาจากโรคภัย อุบัติเหตุ หรือความพิการแต่กำเนิดค่ะ ซึ่งการทำศัลยกรรมตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นการผ่าตัดเพื่อปรับปรุงการทำงานของอวัยวะที่ได้รับผลกระทบ อีกทั้งนะคะยังฟื้นฟูรูปลักษณ์ให้กลับมาเป็นปกติได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยนะคะ มีความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น มีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ คลินิกศัลยกรรมตกแต่งนะคะ ให้บริการทางด้านการรักษาและการผ่าตัด อาทิเช่น ศัลยกรรมตกแต่งแผล แก้ไขปัญหาแผลเป็นจากการผ่าตัด อุบัติเหตุ ไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลเป็นนูนและแผลคีลอยด์ค่ะ ศัลยกรรมเปลือกตา การแก้ไขปัญหาความผิดปกติที่ส่งผลต่อการมองเห็น เช่น การผ่าตัดแก้ไขหนังตาบนตก การผ่าตัดถุงใต้ตา และการสร้างชั้นตาใหม่ค่ะ ศัลยกรรมจมูก เพื่อแก้ไขความผิดรูปของจมูก และศัลยกรรมจมูกเพื่อความสวยงามค่ะ นอกจากนี้นะคะ คลินิกศัลยกรรมตกแต่งของเรา ยังมีบริการให้คำปรึกษาตรวจวินิจฉัย โดยศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางค่ะ ตลอดจนแพทย์สาขาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และทีมสหสาขาวิชาชีพเฉพาะทาง อาทิเช่น วิสัญญีแพทย์ พยาบาลวิชาชีพ ที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการรักษาที่มีประสิทธิภาพ และนวัตกรรมที่ทันสมัยค่ะ การดูแลตัวเองหลังผ่าตัดนะคะ ที่สำคัญเลยคือการประคบเย็น พักผ่อนให้เพียงพอ การดูแลแผลให้สะอาด รับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง ปรับพฤติกรรมบางอย่างนะคะ อาทิเช่น งดสูบบุหรี่ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หักโหมค่ะ แล้วก็กลับมาตามที่แพทย์นัดนะคะ เพื่อแพทย์จะได้ประเมินผลและให้คำแนะนำต่อไปค่ะ